อันนี้ นำเข้าสู่บทเรียน ผมประทับใจ พวกเราเดี๋ยวเรียกผมว่าน้องประทับใจ เข้ามาแล้วว่างานเลี้ยงรุ่นพี่ สบายดีหรือเปล่าพี่น้อง คือ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาตัดเสียงนะ ผม อยู่ที่ เบาะยูโด ผมก็ สบายๆอ่ะ ชีวิตผมเดี๋ยวจะมาถามว่าผมทำไมถึงดำจาเป่าครับ จาเป่า ไม่ต้องถามอีกแล้วนะ เขาชอบถามจังเอ๊ะทำไมอาจารย์ผมจาเป่า <laughs> ทีนี้ก็อยู่ก็มีความสุขดีมีคนที่มีปัญหา ขับรถฟอร์จูเนอร์จอดปุ๊บ แล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่มา เขาชื่อ อะไรนามสกุลเลิศบัวบานนะผมก็จำชื่อไม่ได้ละ ยายผัน ไม่ยายผันอยู่ไหนยายผัน <laughs> ไอ้ปูมาปั๊บเข้ามาบอกว่าครูคะหนูว่า จะเลี้ยงรุ่นกันที่นี่ แล้วก็มาถามว่าครูเก่าๆอยู่บ้างไหม แรงครับท่านครูที่สอนแรงนะ อย่าไปถามว่าครูเก่าๆอยู่ไม่ต้องถามว่าครูที่ยังสอนอยู่บ้างไหม แล้วไม่รู้แฟนมันรวยได้ไงมันถึงพูดคำนี้ได้นะ ทีนี้ผมก็ได้ยินปั๊บผมว่าโอ้เอาอย่างนี้แล้วกัน อยากรู้จักใครเดี๋ยวจะพาไปให้ทั่วทุกกลุ่มสาระเขาไม่เรียกหมวดนะเดี๋ยวนั้นก็เรียกกลุ่มนะก็พาไปทุกหมวดอ่ะ ใครจะต้อนรับไม่ต้อนรับ พอดีว่าง ก็พาไปไอ้ปูไปไหน อ๋อช่างเขา ได้ดีแล้วลืมตัว ก็พาและที่แน่ๆก็พาคุณพ่อคุณแม่มาด้วย ลุงบัวยายผัน ลุงบัวยังหล่อยายผันยังสวยและแข็งแรงแล้วเอาปรบมือให้กับครอบครัว ให้ได้เลยครับ นะครับผมก็ พอผมได้รับออเดอร์ผมก็บอกว่าไปแน่ ยายปูเขาเตรียมเลยบอกว่าให้ไปช้าๆจะได้เปิดตัวใจผมร้อน ผมแวะร้านหน้าหมู่บ้านก่อนอันดับแรก ผมเดินเข้ามา แล้วผมเป็นคนทำอะไรรอบครอบไม่เอารถมาครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีลูกศิษย์ไปส่งผมแน่ ผมก็ไม่เอารถมาก็มาแล้วมาเจอนะครับ ที่อยู่ในนี้ ผมยืนยันนะ ต้องเคยเดินผมเคี่ยนมาบ้างเพราะฉะนั้นขอไถ่โทษด้วยครับ แต่ผมไม่ลืม ลูกคุณเข้าโรงเรียนผมยังเคี่ยนเหมือนเดิม ยังตีอยู่เหมือนเดิมแล้วไม่กลัวใครเพราะ เด็กสาระ ยุคใหม่ยังดื้อและดื้อแบบ เขาเรียกอะไร เด็กพันธุ์ใหม่แต่ครูพันธุ์เก่า อยู่กันยาก ผมบอกไอ้หนูครูตีเนี่ยอย่าไปฟ้องคุณพ่อคุณแม่นะลูก ให้ไปฟ้องกระทรวง ไอ้ตัวเล็กมันก็จะไปฟ้องกระทรวงแต่พ่อแม่บอกว่าสมควรแล้ว ให้ตีถ้าใครเรียนม.1 ผมยังตีอยู่นะครับแต่ว่าตีด้วยความรักทนุถนอม ผมไม่เคยเคี่ยนลูกศิษย์ด้วยอารมณ์ทุกวันยังตีอยู่นะครับใช้ไม่เรียวใครมีลูกอยู่ม.1 จะทราบ ไหนใครมีลูกม.1 ยกมือเลยครับ
ขอเคี่ยนเป็นตัวอย่างเลยครับ
คนลูก นี่ผมมางานนี้นะครับเดิมทีผมคิดว่าจะมากินฟรี เมาฟรีให้มีความสุขแต่ผมมาดูแล้ว ผมเจอแต่คนที่มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับขับสู้ ทุกครั้งที่ผมมาในงานกับ พี่ เมื่อ2 เดือนที่แล้วผมก็ไปนั่งข้างนอกยาวเหมือนกันม.6 รุ่นหนึ่ง คำถามแรกที่ผมเจอแล้วผมมึนทุกวันเพราะทุกวันผมเป็นโรคอยู่โรคหนึ่ง ทุกคนบอกว่าผมแข็งแรงไม่หรอกครับผมเป็นโรคแอลกอฮอล์ขึ้นสมอง ผมก็มาดูเขาจะถามอย่างเดียวแล้วจำได้ไหมจำผมได้ไหมจำหนูได้ไหมบอกคำตอบคำแรกครูพลต้องตอบว่าไงนะ ตอบว่า จำได้ เอาตัวรอดไง จำได้ จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้จำบุคลิกได้จำอะไรนะถ้าผมจำได้ผมก็จะเรียกแต่ว่าผมจะไม่เรียกใครคนใดคนหนึ่งถ้าเอ่ยชื่อใครคนหนึ่งไอ้คนที่เราไม่เอ่ยชื่อ เขาจะน้อยใจ แล้วมาวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมมีอยู่ กับ พี่น้องไม่ใช่พี่น้องลูกศิษย์ <laughs> ผมไม่เห็นใครหรอกที่เห็นอมรลั่นลาผมก็เอาสบายใจแต่พอเห็นไอ้หญิงปั๊บโอ้โหสบาย ผมก็ต้องสวัสดี ไอ้อีกอ่ะผมสวัสดีเอาปู ผมต้องอยู่พันธมิตร หลายคนนะผมไม่ได้ชื่อโดยเฉพาะลำลึกคุณพ่อลำลึกเนี่ยก็เป็นอดีตนายกสมา ลำลึกนี่ อยู่ไหนนะลึก ลำลึกเนี่ยตอนเรียนนะคนเขาบอกว่าลำลึกเนี่ยอาจารย์อย่าไปยุ่งมันลำลึกนี่ถ้าแข่งบอลเนี่ยขอไปด้วย ขอโทษนะไม่ได้ไปดูนะไปหลับข้างสนาม คนอื่นเยอะแยะที่รู้จักแต่ผมขอนิดหนึ่ง ทำยังไงจะให้พวกเราแก่ช้าลง คลื่นชุมชนคลื่นชุมชน และ ผมจะจบแล้วนะ ผู้หญิง ที่อยู่ในนี้ ขอให้รักสามีมากๆและขอให้มีสามีคนเดียวอย่าแต่งงานสองครั้งน่าเบื่อ คนแรกก็เบื่อแล้วคนที่สองเบื่อ ฮะ พอแล้วพอแล้ว นี่มากมากในกาม แต่สำหรับผู้ชาย ก็ขอให้มี ฮะ ขอให้มีเมียหลวงไว้ให้ได้ ว่าไงลอลาพอได้ไหม ผู้ชายขอให้มีเมียหลวง มีหลายใจ แต่ ขอให้มีชีวิตเดียว ขอให้พวกเรามีความสุขและสุดท้ายคุณครู ศิริลักษณ์คุณครูชวลาคุณครูปอนไม่ขออะไรมากกว่านี้ ผ่านจังหวัดไหนผ่านบ้านไหนข้าวมื้อเดียว ข้าวมื้อเดียว แล้วก็
อะไร ข้าวมื้อเดียวคุณครูจะเลี้ยง
แต่ถ้าคาราโอเกะพวกเราก็เลี้ยงเขาแล้วกัน ครับขอให้พวกเรามีความสุขอายุยืน มีพลานุภาพมีคนที่รักมีบริวารที่ดีและ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ อีกนิดหนึ่ง ใครจะคิดยังไงผมไม่ทราบนะ แต่มะลิช่อนี้ ไม่ทิ้งเด็ดขาด
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์มาก วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับ เพื่อนๆยินดี นอกเหนือจาก อาจารย์มาวันนี้นะครับ มีสิ่งเซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งอย่าง มีครับท่านอาจารย์ ไม่ผมไม่ให้ครับ สิ่งสำคัญอันนี้นะครับ ถ้าไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีครูคนนี้ นะครับพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์ภพพรนะครับ วันนี้ ลูกศิษย์รู้สึกยินดีมากถูกต้องไหมครับพรุ่งนี้นะครับขอเชิญ คณะแกนนำคณะผู้จัดแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอเชิญเค้กให้ท่านอาจารย์ภพพรหน่อยครับขอเชิญตบมือหน่อยครับ
โอ้ แหมพอบอกแกนนำมาผมใจแป้วเลย คุณไปอิงการเมืองเลย ครับผม ฮะ อ้าว Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาปิดไฟเลยครับ
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับรุ่นน้องๆที่ยังศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปนะครับ ขอบพระคุณ
เอ้นี่พวกเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับเนี่ย คุณครูพุทธพรเนี่ยอายุ50กว่าลูก70นะครับ
คือผมให้เป็นสีสันครับ
เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปหน่อยครับ ครับผม ขอบคุณนะครับขอท่านอาจารย์พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเราถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันหน่อยไหม
เชิญแหมเพื่อนๆ
ครับผม เดี๋ยวขอตัวแทน
ถ่ายรูป
ตัดเค้กให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ผม
ถ่ายรูป
อาจารย์วางดีกว่าครับเดี๋ยวเจ้าบังจะทำหล่นฮะผมไม่กลัวอาจารย์หรอกครับกลัวไอ้นี่นะครับ
ไอ้นั่นมือสั่นแล้วครับ
ขนาดไม่กินนะฮะตอนนี้ ขอพี่บังช่วยนิดนึงโอ้โหของพี่บังเราประกบเต็มที่เลยครับ ใช่ฮะ มาสาระเหรอครับอ๋อผมจำได้ครับพระอาจารย์ให้ร้องตอนสอบซ่อมหลายเที่ยวเหลือเกินฮะ ร้องได้ไหม ทุกคนยังจำมาสาระได้ไหมครับ เดี๋ยววางที่โต๊ะนะพี่บังฮะ
เอาหน่อยนะครับมาสาระเอาหน่อยนะ เอาเต็มเลยอาจารย์กระซิบมาบอกเต็มเลยอยากฟังนะครับ
3 2